QSY 5205 นะครับ ทำขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังนะครับ ไปทางกรุงเทพ กำลังผ่านสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ล่าช้าประมาณ 13 นาทีนะครับสำหรับขบวน ด่วนที่ 84 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ